ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
มันบ้าป่ะเพื่อนวัด
ไม่รู้ดิ
ทุกคน
เฮ้ยที่ไหนเหรอ
ใครวะทุกคนชาวบ้านหรือเปล่า
ชาวบ้านเมืองลับแลหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคน เมื่อมันจะกลัวพวกผมนะ
ใช่ เฮ้ย แบบเรา ลองอันนี้ดูไหมขนาด ลองเราเข้าไปคุยกันดีว่า
เพื่อนวัด ไปลองเดินเข้าไปเรียกเขาดิ
ลองสื่อสารภาษาบ้านเราดูว่าสื่อสารกับเขาได้ป่ะ
เดี๋ยวไปดิ เรียกดิเพื่อนวัด
เอาไปดิ
ไอ้ดีอ่ะพี่ดี
เดี๋ยวหาชุดแรก
มันน่าจะเป็นชาวบ้านนะทุกคน
ใช่
เฮ้ยทุกคนเมื่อมีร่องรอยนะ เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคนเมื่อมันเขากลัวเฮ้ยทุกคนพอ
มีคนมาก่อไฟอยู่ด้วยนะเพื่อน
น่าจะเป็นที่พักอาศัยมันหรือเปล่า ทุกคน
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเป็นที่พักอาศัยมันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรตรงนั้นไปดูข้างหน้าดิ
ไป
มีอะไรไม่รู้ไป นี่นะครับผม นี่เรา
ทุกคน
จะหาทางออกเจอเนี่ย
เหมือนผมจะ หลงทางมานะทุกคนมาเจอ มันป่าฝั่งพม่านะ เนี่ยนะทุกคน เนี่ยนะ
ดีพี่ดี นี่ สื่อสารกับมือเพื่อน
ทุกคนแล้วมันทำอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันคือมันกั้นอะไรนะ
ไปดิไม่ให้มาแล้ว
มันกั้นอะไรนะทุกคน
ใช่ เลยตรงนี้เป็นฐาน
ไม่รู้ว่าทุกคนว่าตรงนี้มันคืออะไรนะ
หรือเป็นฐานของเขาไม่รู้นะ เออเนี่ย ดูตรงแขนตรงขานะ
ใช่ทุกคนมอมแมมากเลยไม่รู้ว่ามันเป็นชาวบ้านที่ไหนนะ
ใช่
ฝั่งน่าจะเป็นฝั่งพม่านะทุกคน ผมว่าตอนนี้ผมยัง ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขานะ ก็ครับสวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก่อนสำหรับวันนี้ก็ผมก็ได้อยู่ฝั่งพม่านะครับผมตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดก็ได้ลงป่านะครับผมตอนนี้พวกเรามากันทั้งหมด3คนนะมีเพื่อนตีแล้วก็เพื่อนวัดนะครับผมตอนนี้เพื่อนวัดกับผมก็กำลังหาทางออกกลับฝั่งพม่านะทุกคนตอนนี้เราก็หาทางออกยังไม่เจอนะครับผมตอนนี้พวกผมทั้ง3คนก็ได้ลงป่านะทุกคนไม่รู้ว่าเส้นทางที่พวกผมมาเพราะพวกผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนแบบพวกผมกำลังหาทางออกนะแต่หายังไม่เจอตอนนี้พวกผมก็ เป็นเวลาตอนเย็นแล้วทุกคนนี่นะครับผมมากับเพื่อนวัดนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เพื่อนตีนะทุกคน
ใช่ ลงตั้งแต่เช้านะครับผม
ใช่ทุกคนพวกเราลงป่าแต่เช้าแล้วทุกคนตอนนี้เราก็กำลังหาทางออกนะไม่รู้เราจะหาทางออกเจอเปล่าทุกคนก็ทุกครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมทั้ง3คนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนก็ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราก็จะหาทางออกนะครับผมตอนนี้ก็เราก็แบบหายังไม่เจอนะครับผมก็ทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาทางออกกันนะทุกคนไม่รู้ว่าฝั่งพม่ามันมี แบบ มันมีแบบพวก แบบโจรปู้โจรป่าแบบเนี้ยทุกคนอันตรายนะครับผมไม่รู้วันนี้ผมจะเจอหรือเปล่าแล้วก็คนป่าก็เยอะนะทุกคนฝั่งพม่าเนี่ยตอนนี้ผมกับเพื่อนวายก็อยู่ในเส้นทางเส้นหนึ่งนะแต่เราไม่รู้ว่าเส้นนี้มันไปทางไหนนะทุกคน
ใช่ดูนะ
เอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมไปครับผมครับผมเดี๋ยวผมกำลังเดินหาเส้นทางนะไม่รู้เส้นนี้ไปทางไหนนะเดี๋ยวผมจะลองเดินไปสำรวจกับเพื่อนๆทั้งสองคนนะครับผม ไม่รู้ เส้นนี้มันจะออกทางไหนนะทุกคน
ไม่รู้ว่ามีสองทางนะทางนู้นกับตรงทางนี้นะเราเลือกมาที่ทางนี้นะครับผม
ลึกมากนะพี่
พอเราอยู่ฝั่งพม่าเนี่ย
ผมหาทางออกไม่เจอเลยนะ
ผมจะบอกนะครับผม
ไม่รู้ว่า
หาทางออกยากมาก
ทางไหนนะพอ
ผมบอกเลยเพราะ
ก็
ไม่ใช่แค่หาทางออก
เย็นแล้วนะพี่
ยากมากไม่พอทุกคนไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะในทางเส้นทางข้างหน้านะครับผม
ตอนนี้ก็เป็น ใช่ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วทุกคนตอนนี้เราหิวข้าวกันมากเลยนะทุกคนเราหิวข้าวกันมากเรายังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้านะ
โอ้ยดูแค่เดินมาก็ยังมี
เฮ้ยเพื่อนว่ายังมีอีกเส้นทางหนึ่งนะ
โหเดินไป
ไม่รู้เส้นนี้ไปไหนนะทุกคนนะเหมือนจะขึ้นเขานะแต่เราขอไม่ไปนะ
มากพี่
เราจะเดินตามทางนี้ไปก่อนนะ
มันมีหลายเส้นทางมากนะ เราไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
นี่นะตอนเนี้ย ผมให้ดูเลยนะฝั่งพม่าเนี่ย
ไอ้นี่ผมบอกจริงๆนะหลงจริงๆนะพี่
ล้อมไปด้วยป่านะทุกคนไม่รู้ว่าจะหาทางออกเจอเปล่า
เพราะเรา พลาดนะจากการ หลงป่าซะก่อนพี่
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมสามคนด้วยนะว่าจะเอาตัวรอดจากออกจากป่าได้หรือเปล่า ทุกคน เพราะลงมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วไม่รู้ว่า
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผม
จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
ผมว่าเพื่อนว่าเพื่อนมาพี่ว่า
ในเส้นทางข้างหน้านะครับผม
ใช่ทุกคน
วันนี้จะหาทางออกเจอหรือเปล่านะพี่
โอ้โหทุกคนเหมือนมีต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะ
เพราะตอนนี้เราตามหารถเรายังไม่เจอเลยนะเพื่อน
มีต้นไม้ต้นใหญ่ ใช่
ไม่รู้ว่ารถเราจอดไว้ตรงไหนนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังตามหารถนะ มอเตอร์ไซค์เราได้จอดไว้เพราะมันเป็นเมื่อคืนพวกเรามาตั้งแต่6ประมาณตี 4นะครับผม
ใช่ครับผม
มันใกล้เช้าแล้วทุกคนแต่เราดันลงทางก่อน
ใช่เพราะว่าแบบ
เราเลย
คือแบบยังไงอะแบบ
ใช่ทุกคน
ตอนเรามามันก็มืดอยู่ใช่ไหมเพราะมันมืดอยู่เราก็แบบไม่รู้ว่าจะทางไหนทางไหนเนี่ย
ใช่ยังมืดอยู่ ครั้งแรกพวกเราก็คิดว่ามันจะเป็นเส้นทางนี้นะทุกคน
ตอนนี้ก็หลงอยู่ในป่านะ
ครั้งแรกพวกเราแบบจะไปกางเต็นท์นอนบนภูเขานะทุกคนจุดชมวิวนะเราจะไปจุดชมวิว
ใช่ ใช่ธรรมชาตินะแต่ดัน
ถ่ายธรรมชาติแต่ดัน
เพชรลงทางก่อน
ลงก่อน
โอ้ทุกคน วันนี้ผมบอกเลยพวกผมโชคร้ายมาก ในวันนี้นะครับผม
ใช่เป็นวันแบบที่โชคร้ายบ้าง
ก็เป็นกำลังใจพวกผมสามคนเลยนะครับ
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่ๆเรามากันสามคนนะพี่ๆ
ใช่
เพราะ ดีอย่างหนึ่งอ่ะเรามากันสามคนนะเนี่ยถ้าเรามากันสองคนมันจะเป็นอันตรายกับเรานะเพราะมาสามคนยังดีนะพี่
ตอนนี้เราก็เดินมาแบบไกลพอสมควรนะก็ยังหาทางออกไม่เจอเลย
ไม่รู้เส้นทางนี้มันจะออกทะลุเส้นไหนนะ
ใช่
คนเททะลุ พวกในเมืองก็ดีนะทุกคน เราก็จะได้หาทางกลับบ้านได้เร็วกว่าเดิมนะ
เรากลัวแบบว่าเดินไปเรื่อยๆกลัวแบบว่ามันจะออกเส้นทางอื่นนะพี่
หรือ ลงไปในหมู่บ้านก็ดีนะเราก็จะได้หาทางออก ได้เลยจะได้ถามพวกชาวบ้านนะทุกคน
กลัวว่าแบบ
ตอนนี้ยังออกจากป่ายังไม่ได้เลยนะ
ใช่ทุกคน
กลัวว่าเผื่อแบบเข้าไปแล้วแบบ ไป
ใช่
เหยียบผ่านแบบพม่านี่ทุกคนสวยเลยนะบอกไว้ก่อน
ใช่
ใช่ผม
เพื่อ
เนี่ยตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียวอะกลัวข้ามชายแดนพี่แล้วมันมีระเบิดด้วยไงพี่
ใช่เพราะมีกับระเบิดเลยนะทุกคน
ใช่
ผมบอกเลย น่ากลัวจริงๆ เนี่ย
ตอนนี้เส้นทางนี้เราก็เดินมาไกลพอสมควรนะ ไม่รู้
ใช่ ทุกคนดูนะ
เฮ้ย มันมีร่องรอยรถวะ เพื่อนวัด
ใช่ ใช่
เนี่ย เฮ้ย เราโชคดีแล้ว
ดีแล้วเพื่อน
เฮ้ย
ตอนนี้พี่ๆ
ทุกคน
เราเจอรอยรถแล้วนะผมว่าทางนี้แหละนะ
ตอนนี้เราเจอร่องรอยรถแล้วนะ
เฮ้ย
ใช่
นี่เห็นไหม
ผมว่ารอยนี้นะพี่
ร่องรอยรถนะน่าจะเป็นเส้นทางนี้แหละ พาเรากลับได้นะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่า
มันจะเป็นเส้นนี้ไหม
เส้นนี้มันทะลุจากเส้นไหนนะทุกคน
นี่นะพี่ๆเราโชคดีแล้วนะ กว่าจะหาทางออกเจอ
อันเนี้ยผมบอกเลยโคตรหิวเพราะไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อเช้าทุกคน ไม่มีน้ำไม่มีข้าวนะครับผม เนี่ยเดินมาตั้งแต่เมื่อเช้าทุกคนบอกเลย ตอนนี้ก็ยังหาทางออกไม่เจอนะ ตอนนี้ก็เย็นละ
ถ้าหาทางออกไม่เจอนี่ผมว่าหมดแรงแน่ๆเลยเพื่อน
สัญญาณก็ไม่มีเยอะ
ใช่ทุกคนสัญญาณก็มีไม่รู้จะติดต่อใครได้นะ
เป็นป่าแบบเงียบมาก
โอ้ป่าแม่งใหญ่มากเลยทุกคนไม่รู้เส้นนี้มันจะทะลุเส้นไหนนะ นี่
ไม่รู้ว่าทะลุไปที่ไหน
นั่งพักก่อนไหมเพื่อนวัดนั่งพักเอาแรงก่อน
ใช่เราต้องนั่งพักก่อนนะทุกคน แบบเดินมาแบบไกลมากบอกเลย เอาไงดีอะ เอา
น้ำมันก็ไม่มีนะพี่ๆถ้าน้ำมีเราคงจะได้กินแบบว่า
ใช่เพราะเมื่อเช้าเพราะกินเมื่อเช้าไปหมดแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้มันก็เย็นละผ่านไปหลายชั่วโมงมาก
เพิ่มแรงของเรานะพี่ ใช่
ไม่รู้ว่าจะหาทางออกจากไหน
ตอนนี้ผมก็หิวมากเลยแล้วก็ง่วงมากเลยนะทุกคนเราเดินมาไกลมากเลย
ใช่ แบบแรงแทบจะไม่เหลือแล้วนะ ไม่มีแทบจะแรงเดียวแล้วทุกคนตอนนี้ปวดขาปวดร่างกายปวดหมดเลย
ใช่ทุกคน อีกอย่าง เราจะมากางเต็นท์เราใส่กางเกงขาสั้นด้วยนะทุกคนดู
ใช่
พวกผมแบบไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยอีกอย่าง
ตอนแรกก็แบบจะมา
ถ่ายธรรมชาติเฉยๆ
สำรวจแบบถ่ายธรรมชาตินะเพราะว่า
จะมา
พวกเสื้อกางเกงที่เตรียมไว้ก็อยู่ในรถหมดเลยทุกคน
ใช้อยู่ในรถหมดเลยเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วก็พวกตู้เต็นท์นะ
ใช่ แต่ เกิดเหตุการณ์แบบ โหแบบหลงป่าไปก่อนทุกคนก็ตอนนี้ก็ยุงกัดทุกคนไม่ได้ใส่เสื้อกางเกงอะไรมาเลยนะเพราะอยู่ในรถหมดเลยนะครับผม ไม่น่าหลงเลย ทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ
เราลองเดินไปอีกไหมเพื่อน
ไม่รู้ว่า ไปลองเดินไปสำรวจข้างหน้า
นี่นะครับผม เดินมาจะเจอแบบอันนี้นะทุกคน โหบอกเลยต้นไม้คุมหมด
ไป
ตอนนี้หิวน้ำมากเลยพี่
ตอนนี้เหมือนคล้ายๆฟ้าร้องฝนจะตกเลยนะ
ใช่ฟ้าร้องโอ้โหไม่มีที่เผาด้วยพี่มีดก็ไม่มีนะไม่ได้พกอะไรมาเลยนะพี่
ใช่
หิวน้ำมากเลยทุกคน
ตอนแรกก็พกแบบอุปกรณ์
คือ
ผมได้เอากระเป๋ามานะทุกคนแต่กระเป๋าผมไม่มีน้ำนะ
ครบหมดแล้ว
ผมลืมเอาน้ำมานะ
ตอนนี้คือวันนี้พลาดมากอะพี่
ตอนแรก พวกเราแบบเตรียมของหมดทุกคน
ไปเพื่อนวัด ลองกลับไปย้อนเส้นทางที่เราเห็นสองเส้นทางไหม
จะดันลงป่าก่อน
เส้นทางนี้ไม่น่าใช้แล้วมันไกลเกินไปแล้วเพื่อนวัด
ใช่มันไกลเกินไปนะ
มันไกลเกินไปแล้ว
ไป
ไปเรา ถอยกลับกันดีกว่า
กลับไป
ไป
กลับไปกลับไป ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
ตอนนี้ผมก็จะ กลับไปเส้นทางไหนวะพี่
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาทางออกเจอเปล่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ถ้าเจอชาวบ้านสักคนหนึ่งก็ดีนะเพื่อนวัด
ใช่
ว่างั้นปะ
ใช่ ตอนนี้ไม่เจออะไรเลย
ผมเหนื่อยล้ามากเลยนะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมแบบหมดแรงมากเลยผมหิวน้ำด้วยแล้วก็หิว หลายอย่างเลยนะ
คือแรงหมดจริงๆพี่เพราะ ตรงนี้ก็ไม่มีร่องห้วยอะพี่ไม่มีร่องห้วยให้เรากินแบบ
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหา
ให้กินน้ำเติมแบบว่าเพิ่มพลัง
ร่องน้ำก่อนนะครับผม ผมจะเดินหาร่องน้ำก่อน
เราลองหาตามหาร่องน้ำอ่ะเพื่อแบบให้เราเดินทางต่ออ่ะ ไม่งั้นเราคง
เดินตามหาร่องน้ำทางหวานแหละพี่
เนี่ยรอยรถนี้ไม่รู้มันมาจากเส้นไหน
ใช่ เฮ้ย ไม่มีรอยรองเท้าอะไรสักอย่างเลย ดูดิมันรอยเท้าเลยเนี่ย คือรอยเท้าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนวัดใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน
ไม่ใช่วะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
มันบ้าป่ะเพื่อนวัด
ไม่รู้ดิ
ทุกคน
เฮ้ยที่ไหนเหรอ
ใครวะทุกคนชาวบ้านหรือเปล่า
ชาวบ้านเมืองลับแลหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคน เมื่อมันจะกลัวพวกผมนะ
ใช่ เฮ้ย แบบเรา ลองอันนี้ดูไหมขนาดลองเราเข้าไปคุยกันดีว่า
เพื่อนวัด ไปลองเดินเข้าไปเรียกเขาดิ
ลองสื่อสารภาษาบ้านเราดูว่าสื่อสารกับเขาได้ป่ะ
เดี๋ยวไปดิ เรียกดิเพื่อนวัด
ไปดิ
ไปดีครับพี่ดี
เดี๋ยวหาชุดแรก
มันน่าจะเป็นชาวบ้านนะทุกคน
ใช่
เฮ้ยทุกคนเมื่อมีร่องรอยนะ เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคนเมื่อมันเขากลัวเฮ้ยทุกคนพอ
มีคนมาก่อไฟอยู่ด้วยนะเพื่อน
น่าจะเป็นที่พักอาศัยมันหรือเปล่า ทุกคน
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเป็นที่พักอาศัยมันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรตรงนั้นไปดูข้างหน้าดิ
ไป
มีอะไรไม่รู้ไป นี่นะครับผม นี่เรา
ทุกคน
จะหาทางออกเจอเนี่ย
เหมือนผมจะ หลงทางมานะทุกคนมาเจอ มันป่าฝั่งพม่านะ เนี่ยนั่นนะทุกคน เนี่ยนั่นนะ
ดีพี่ดี นี่ สื่อสารกับมันเลยเพื่อน
ทุกคนแล้วมันทำอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันคือมันกั้นอะไรนะ
ไปดินี่ให้มาแล้ว
มันกั้นอะไรนะทุกคน
ใช่ เลยตรงนี้เป็นฐาน
ไม่รู้ว่าทุกคนว่าตรงนี้มันคืออะไรนะ
หรือเป็นฐานของเขาไม่รู้นะ เออเนี่ย ดูตรงแขนตรงขานะ
ใช่ทุกคนมอมแมมมากเลยไม่รู้ว่ามันเป็นชาวบ้านที่ไหนนะ
ใช่
ฝั่งน่าจะเป็นฝั่งพม่านะทุกคน ผมว่าตอนนี้ผมยัง ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขานะ
เอาไงดีวะ ลองสื่อสารดู
ระวังนะเพื่อน
มันจีลองสื่อสารดู เพื่ออาจจะช่วยเราได้นะ
เมื่อกี้ไปตายแล้ว
เพื่อเราจะหาทางออกได้
ฮะ เก็บไปตายแล้ว
ไอ้นี่มันไม่รู้มันกันคืออะไรนะทุกคน
ใช่
แล้วก็เจอร่องรอย
ดูนะ
ของการนอนพักแรมนะทุกคน ฝั่งนู้นนะ
ใช่
ไอ้อย่าง
ผมมันออกแล้ว
คนบ้าคนนี้เหมือนมันจะระแวงพวกเราเนี่ยนะทุกคนเหมือนมันจะไม่เคยเจอมนุษย์หรือเปล่า
ใช่ ผมก็คิดว่างั้นแหละ ยังไงเนี่ยไม้ที่เขากันเลยนะทุกคน
ทุกคนไอ้นี้เราอยู่
เหมือนเขากำลังซ่อมที่พักด้วย
ใช่
ใช้เหมือนเข
นี่ใหม่ๆเลยนะพี่
กำลังซ้อมนะ
ากำลังจะทำบ้านนะ
ใช่ใหม่ๆเลยนะพี่ดูนะ
ทำบ้านนะ ทำแค่นะครับผม
ใช่
เหมือนเขากำลังทำ
ตอนนี้พวกผมอยู่ใน
ที่พักนี่
ป่าฝั่งพม่าเป็นป่าใหญ่มากนะดูทุกคน
ใช่ไม่รู้ว่าเราลงอยู่ตรงไหนไง
รอบๆผมนี่มีแต่ป่านะครับผมดู
กลัวว่าเราอาจจะเข้าไปลึกแล้วแบบ
ไม่รู้ว่าคนป่านั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้เราจะไม่ขอตามไปนะ แต่จะขออยู่ห่างๆไว้ก่อนนะ เพื่ออาจจะเป็นพวกพม่า ปลอมตัวมาหรือเปล่าทุกคนผมไม่แน่ใจนะครับผม กลัวว่ามันจะเข้ามาทำร้ายผมนะเพื่อมันอาจจะมีอาวุธปืนก็ได้ทุกคนเราไม่รู้นะ
เข้าในป่านี่แบบทำไว้ใจใครเด็ดขาดนะทุกคน
เราใช้ไว้ใจใครไม่ได้นะทุกคนตอนนี้
พอตรงเนี้ยมันคือป่าลึกพี่เราไม่แน่ใจว่าเขาเป็น
ใช่
คนพม่าหรือ ใครนะ
หรือแบบคนป่าแบบอยู่ในป่าอะไรแบบเนี้ยทุกคน
ไม่แน่ใจนะมันอาจจะมีพรรคพวกของมันก็ได้นะพี่
ใช่
เราไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินตามนะเขาไปไหนไม่รู้นะอยู่ดีหายไปเลยนะ
ใช่ทุกคนอยู่ดีๆก็หายไปเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
หายไปไหนไม่รู้
เราก็จะขอไม่ตามไปนะ
ผมขอกลับไปเส้นทางนู้นนะเส้นทางที่แยกสองทางนะพี่
ทุกคนดูเหมือนมีร่องรอยด้วยนะ ร่องรอยกันก่อไฟ ทำอาหารกินนะทุกคนดู มันจะมีร่องรอยกันมาพักแรมกินข้าวนะ
ของไฟนี่ก็
ใช่
น่าจะเป็นของมื้อคืนนะของไฟนี้
มัน
ใช่น่าจะเมื่อคืนนะ
ไม่รู้ว่าคนป่านั้นไปไหนแล้วนะ
เพราะมันไม่นอนนี่ ทุกคนดูนะ นี่นะครับผม
ไม่รู้มันคืออะไรนะ ของพม่านี่น่ากลัวมากเลยนะครับผม
โอเคเพื่อนออกไปก่อน
เฮ้ยโน่นโน่นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่น
ไหน
นู่น
นู่นเฮ้ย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 
นู่นนู่นเฮ้ย เฮ้ยมันถืออะไรวะมันถืออะไรวะ
มันถืออาวุธด้วยนะเพื่อน ระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังเพื่อนระวังเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ถอย
ไปกันถอยกัน
ถอย
ทุกคน
เฮ้ย
จะไปไว้ใจมันได้ครับ
ถอยถอยถอย ระวังระวังระวัง
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
เอาไงดีว่าแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาไหนเลยนะครับผม
ใช่ทุกคน
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเลย
ทุกคนน่าจะเป็นคนฝั่งพม่านะทุกคนตอนนี้เหมือนจะเข้ามาทำร้ายพวกผมนะ
เฮ้ย ถอยถอย
ดูพฤติกรรมมันนี่ทุกคน โหดเหี้ยมมากเลยนะทุกคน
เอามาอยู่ในทางก่อนไหม
ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยก่อนนะ มันจะเกิดอันตรายนะ มันกลับไปแล้วทุกคนมันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้วพี่
ไปปล่อยมันเถอะเราหาเส้นทางออกกันดีกว่า
ใช่ปะ
ไป
เดี๋ยวเราเดินกลับย้อน
เดินกลับดีกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นใครอย่าไปสนใจเลยเพื่อนวัด
ไปพี่ไป
ประมาณนี้เร็ว ทุกคนตอนนี้ ไม่รู้ว่า หรือเปล่ามันไปไหนแล้วไม่รู้นะเราจะไม่สนใจนะตอนนี้ทางที่ดีเราต้องหาทาง
พอเราสื่อสารก็เขาไม่รู้เรื่องนะพี่
ออกให้ได้นะ ใช่ยังไงเรา
เรากลัวแบบว่าเขาบอกเส้นทางมั่วนะพี่
ใช่เพื่อเขาจะเอาไปทำ อะไรเราก็ได้นะทุกคนเพราะยังเราไว้ใจใครไม่ได้นะนอกจากคนที่มากับเรานะ ทุกคนบ้านนั้นไปไหนแล้วไม่รู้นะ เราจะไม่สนใจเด็ดขาดนะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราห้ามไปสนใจนะ ที่เราออกมาได้เราก็รีบรีบหนีออกกับมันเลยนะ เหมือนมันดีจะเจออะไรหรือเปล่านะ
มันจีเจอแล้ว
เจอเห็ดโคนด้วย
ใช่เหรอ ไหน
นี่
ของว่ามีเห็ดด้วยเหรอ
ใช่เห็ดเปล่าคุณดี
ใช่เพื่อนเห็ดโคน
อ๋อเห็ด
ขอนี่นะทุกคน
มีเห็ดจริงๆด้วย
คุณดีก็ได้เจอเห็ดโคนนะ กำลังสวยแล้วนะครับผม
เนี่ย หลายดอกนะพี่ดู ดันมาเจอเห็ดโคนนะ
โชคดีมากเลยนะคุณดี เอางี้เราเก็บไปทำเมนูอาหารเลย
ใช่
เก็บดิเก็บดิ
ไม่รู้ว่าวันเนี้ย
เดี๋ยว
เรามี ไอ้นี้นะพี่มันเผากินได้นะเห็ดพวกนี้พี่
เนี่ย ทุกคน เราเจอเห็ดโคนกันนะ
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเก็บเห็ดโคนเอาไปทำแกงนะเพื่อคืนนี้เราอาจได้พักแถวบริเวณฝั่งพม่านะแต่ตอนนี้เราต้องหาแม่น้ำก่อนนะ
เพื่อนลองไปดูรอบๆกอดิมันอาจจะขึ้นนะ
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินรอบๆดูก่อนนะ
เราป่าไม่น่าเกลียด ดันมาเจอเห็ดนะที่ช่วยชีวิตเราได้นะครับผม
โชคดีมาก
ตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารแล้วคือเห็ดโคนนะแล้วก็โชคดีนะ อย่างน้อยก็ยังมี เห็ดให้เราได้ กินนะ
เรามีอาหารแล้วนะพี่ นี่นะพี่เป็นคนสวยมากเลยนะ สวยสวยดันมาเจอนะพี่
นี่นะครับผมเห็ดขนนะ พี่ดูนะ ขนก็สวยๆนะ
ยาว ยาวมากเลย
กำลังสวยๆนะครับผม เดี๋ยวใจเพื่อนตีเก็บนะ ตอนนี้ไม่รู้มนุษย์ป่าคนนั้นไปไหนแล้วไม่รู้นะ สวยไหมเพื่อนตี
สวยสวยขาโคตรยาวเลยเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเราจะออกไป ข้างนอกกันดีกว่านะ
เห็นอะไรเพื่อน
โอเคเห็น ทุกคนนะช่วงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นช่วงหน้าเห็ดด้วยนะ
ได้นะ
เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารเป็นเห็ดนะ นี่เราก็ได้มา 2-3 ดอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะขอเดิน ดูรอบๆกันเพื่อน เราจะเจออีกนะ มันคล้ายๆผมเจอเห็ดว่ะทุกคน ที่เราเจอหน่อไม้เราก็จะเก็บหน่อไม้นะ เจอเห็ดเราก็เก็บเห็ดนะครับผมทุกคน นี่ ตอนนี้ผมกำลังหาดูหน่อไม้อยู่นะ เพื่อผมเจอหน่อไม้เดี๋ยวผมเอาไปกินนะ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เจอเห็ดนะได้ช่วยชีวิตให้เรานะอีกอย่างวันนี้ เหมือนจะหาทางออกไม่ได้นะครับผม <coughs> ผมก็หิวน้ำหิวข้าวกันบ้างแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเข้าไปหาเพื่อนๆก่อนนะ ทางก็ ลำบากมากเลยนะผม เราต้องมุดพงนู่นพงหนามนะทุกคนดู หนามเยอะมากเลยไม่รู้เราจะออกทางไหนนะดู ผมหาทางออกอยู่นะ ทางลำบากมากเลยนะผม ตอนนี้เพื่อนเดียวเพื่อนวัดก็ได้กลับไปนู่นแล้วนะ ทุกคนโคตรเหนื่อยเลย เอาเพื่อนดีกับเพื่อนวัดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนตอนนี้ ผมจะขออนุญาตตามหาเพื่อนๆก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปไหนกันหมดนะ ตอนนี้เพื่อน
มันไม่มีอะไรเส้นทางจริงๆนะผม
นี่นะเพื่อนวัด ไปเพื่อนวัด
ไปที่ไป หาทางออกดีกว่า
งั้นต้องกลับไปหาแม่น้ำก่อน
ใช่
เมื่อผมเจอเห็ดหรือเปล่าวะทุกคน คงไม่ใช่นะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแล้ว
ใช่ผมว่าถ้าถึงแม่น้ำแล้ว
ไป
เราอาจจะรอดก็ได้นะตอนนี้ยังหาแม่น้ำไม่เจอเลยนะ
เหนื่อยมากเลยนะครับผมตอนนี้
ครับผม
ผมเหนื่อยกันมากเลย
บอกเลยนะแบบไกลมาก
บอกเลยว่า อ๋อทุกคนเหมือนพวกผมมาเจอศาลเก่าเนี่ยนะ
เฮ้ย
ทุกคนมีศาลเก่าด้วยนะ เดี๋ยวเรา
นี่ของเก่า
นี่นะพี่ๆนี่เป็นวันอะไรของพวกผมเนี่ยนะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะทุกคนศาลเก่านะทุกคนพนมมือไหว้ก่อนนะครับผม
ไม่ใช่ ไม้ต้น มีอะไรนะเพื่อน
นี่นะน่าจะเป็นศาลเก่านะ เพื่อน
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น ต้นไทรหรือต้นอะไรสักอย่างอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนดูต้นไม้
เพราะมันมีศาลด้วยนะพี่ศาลเก่าอะพี่
ใช่ เหมือนแบบดูว่าท่าทางแบบนานแล้วนะ
ใช่พี่ไปเรารีบออกกันดีกว่านี่นะเห็ดพื้นที่ก็ได้เก็บเห็ดมานะ เอางี้ทุกคนตอนนี้ก็แบตพวกผมก็เหลือน้อยลงทุกทีละเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปละทุกคน ผมว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะไปหาแม่น้ำนะแล้วก็ หาทางออกให้เร็วที่สุดนะเพื่อได้กลับไปอัปเดตคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะ อันนี้ก็มีอีกเส้นทางหนึ่งนะ ไม่รู้เส้นทางนี้ไปไหนนะครับผม ตอนนี้ผมกับเพื่อนดีแล้วก็เพื่อนวัดก็ หิวมากเลยนะ เอางี้ทุกคนตอนนี้แบตผมก็เหลือแค่ 9% นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เราแค่หาทางออกยังไม่เจอนะ เดี๋ยวถ้าออกเจอเดี๋ยวจะกลับไปอัปเดตคลิปให้พี่ๆได้ดูนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามนะเพื่อ ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมหิวมากแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็ท้อมากเลยนะเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม